ยินดีที่ได้พบกันนะครับ พบกันเช้าวันนี้พฤหัสบดี ที่ เจ็ด สิงหาคมนะครับ ริมโขงนครพนมเช้าวันนี้ก็ ท้องฟ้ายังมืดครึ้มนะครับ ฝนน่าจะโปรยปลายอีกไม่ช้าไม่นานนะครับ ก็เอ้า เดินทางไปไหนมาไหนก็ได้โปรดใช้ความระมัดระวังนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ ทุกคนทุกท่าน โอ้ข่าว ที่ เป็นข่าวใหญ่เช้าวันนี้นะครับ สโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ได้ตกลง ขาย ดาร์วิน นูนเญส ให้กับ อัลฮิลาลนะครับ มหาอำนาจลูกหนัง ของซาอุดีอาระเบีย ในราคาที่ ก็ ไม่มากไม่น้อยนะครับ กลมๆก็ประมาณ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ ราวๆห้าสิบ ล้านปอนด์นะครับ สร้างความ แหมอารมณ์ของเด็กของเช้าวันนี้ <laughs> ส่วนตัวนี่ ก็รู้สึกใจหายนะครับ โอเค นูนเยสไม่ได้จากไปตลอดกาลอย่าง ดิโอโกโชต้านะครับ แต่ว่า ตลอด สาม ปีที่ผ่านมาที่ นูนเยสมา ย้ายเข้ามาอยู่ใต้ชายคา สโมสรลิเวอร์พูลนี่ เอาล่ะ ความคาดหวังสูงมากนะครับ เพราะว่าเจอร์เก้นคล็อปเองนะครับ ลิเวอร์พูลเองก็ต้องการ ผู้เล่นที่จะมาทดแทน ผู้เล่นหลักนะครับ เมื่อ สาม ปีที่แล้วนะครับ ซาโยมาเน่นะครับ และโรเบโต เฟอร์มิโน นูนเยสก็ มาด้วยความคาดหวัง ที่ค่อนข้างสูงมากตามค่าตัวนะครับ ราวๆ แปดสิบ ห้า ล้านปอนด์กลมๆนะครับ จริงๆมัน เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์บวก add-on โน่นนี่นั่น ยี่สิบ กว่าล้านก็ ยูโรนะครับ แต่พอ กลับมาเป็นปอนด์แล้วกลมๆประมาณ แปดสิบห้า ล้านปอนด์แหละนะครับ สัญญา หก ปี สัญญาของนูนเยสกับลิเวอร์พูลยังยาวไปถึงเดือน มิถุนายนปี สองพัน ยี่สิบแปด ปีนี้ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด อีก สาม ปีนะครับ ยังเพิ่งมาครึ่งทาง ภาษากายนะครับ สีหน้า แววตา ตลอดทั้งความทุ่มเท โดยเฉพาะในช่วง ล่าสุด พรีซีซั่นนะครับ นูนเยสเรียกว่าทุ่มสุดตัวคาดหวังว่า จะได้รับโอกาสให้อยู่ต่อกับลิเวอร์พูล พิสูจน์ตัวเองอีกสักฤดูกาลหนึ่งนะครับ เพราะสัญญายังเหลืออีกตั้งสามปี แต่ดูเหมือนว่า สโมสรลิเวอร์พูลได้ตัดสินใจแล้วนะครับ เลือกที่จะ ปล่อยตัวนูนเยสออกไป เพื่อหาที่ว่างนะครับ ให้กับผู้ที่จะมาใหม่ นูนเยสไปอัลฮิลานี่ก็อายุ ยี่สิบหก ปี ปีนี้นูนเยสนะครับ มาลิเวอร์พูลนี่ตอนนั้นอายุ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ปีเอง ถ้าจบสัญญากับลิเวอร์พูล หก ปีนี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นี่ไปซาอุดีก็อาจจะเข้าใจได้นะครับ แต่ว่า มันเร็วไปไหม ยี่สิบหก ปีนะครับ แต่ก็นั่นแหละนะครับ วิถีของฟุตบอล สัญญาส่วนตัวของนูนเยสนี่ตามข่าวนี่แน่นอนค่าตัวนี่นะค่าค่าค่าเหนื่อยค่าเหนื่อยค่าเหนื่อยต่อสัปดาห์นี่คาดว่าน่าจะสูงกว่าที่ลิเวอร์พูลให้ได้ในวันนี้ราวๆลิเวอร์พูลได้จ่ายค่าเหนื่อยให้นูนเยสกลมๆนี่จะประมาณสักแสนไม่เกินแสนห้าหมื่นปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ ก็ไปอัลฮิลาลนี่สามแสนนี่ขั้นต่ำเลยนะครับต่อสัปดาห์ สามแสนปอนด์ต่อสัปดาห์อ้าวก็ดีลก็คงจะจบได้ไม่ยากนะครับเพราะข่าวว่านูนเยสจะไปตรวจร่างกาย เตรียมย้ายไปอัลฮิลาลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เสียดายแหละนะ <laughs> รวมๆเนี่ยนะครับรวมๆเนี่ยนูนเยสให้ความสุขกับเด็กหงส์นะครับมากกว่าความผิดหวังนะครับเอาละความผิดหวังความนะความคาดหวังมันมีแหละสูงนะครับแล้วก็ผิดหวังในหลายจังหวะหลายโอกาสไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสนะโอกาสมีแต่ว่าแหมทำ โยนโอกาสทิ้งไปหลายครั้งแล้วครับ แต่ว่าด้วยความขยันของนูนเยสเนี่ยก็ ถึงแม้ว่าจะไม่เปรี้ยงปร้างนะครับ แต่ ร้อยกว่านัดใน สาม ปีที่ รับใช้สโมสรลิเวอร์พูลมาเนี่ย สี่สิบ ประตูที่นูนเยสทำให้ลิเวอร์พูลนี่ หลายครั้ง เป็นประตูสำคัญ ช่วยพาลิเวอร์พูล ประสบความสำเร็จนะครับ อันนี้ต้องยอมรับ นูนเยสมีส่วน สำคัญอย่างยิ่งคนหนึ่งนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่นูนเยสให้กับพวกเรามา ความสุขความสำเร็จทั้งหลายนะครับ ก็ขอให้ โชคดีนะครับ ยังไงนูนเยสก็เป็นครอบครัว ลิเวอร์พูล ตลอดไปนะครับ ก็จะได้รับความ รักความคิดถึงระลึกถึงนะครับ ตลอดไปนะครับ ก็ อัลฮิลาลก็เพิ่งเพิ่งได้โค้ชใหม่นะครับ ซิโมเน่ อินซากิก็ย้ายจากอินเตอร์มิลานไปคุมอัลฮิลาลก็ ก็อาจจะ เป็น โอกาสที่ดีก็ได้นะครับ บางทีนะ มันมันก็ไปไปมาๆแหละ ตลาดซื้อขายนักเตะนะครับ ก็ ขอให้โชคดีนะครับ อืม ส่วนลิเวอร์พูลนะครับ พอ ปิดดีลของดาร์วิน นูนเยสได้นี่ ทุกอย่างมันก็เปิดโล่งเลย เพราะกองหน้าที่ จะต้องมาทดแทนนี่ ยังไงก็ต้อง ล็อกเป้าเลยนะครับ ตอนนี้ <laughs> รุย ดีอาส ไปบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็ตอนนี้ทำผลงานได้ดีในการอุ่นเครื่องกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ เปิดตัวได้ดีทีเดียวนะครับ ลิเวอร์พูลขายดีอาสได้ กลมๆนะครับ หกสิบห้า ล้านปอนด์นะ ขายนูนเยส ได้ สี่สิบห้า สี่สิบหก ล้านปอนด์กลมๆประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์ นะครับ น่าจะ เพียงพอ นะครับสำหรับ โอ้โห เสียสองเพื่อให้ได้มาหนึ่ง <laughs> ไม่ว่าจะเป็นใครนะครับ จะเป็นอเล็กซานเดอร์ อิซักหรือ อย่าเพิ่งเอ่ยชื่อเลยนะครับ นักเตะ ดาวรุ่งของ พี เอส เช อีกคนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้มันชัดเจนกว่านี้ก่อนนะครับ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นใครนะครับ เชื่อว่า สโมสร อื่นๆที่เห็นลิเวอร์พูล ขายลุยดิอาสแล้วก็นูนเยสออกไป มีทุน ตุนไว้พอสมควรนะครับ แล้วก็เห็นความจำเป็นของลิเวอร์พูลที่ต้องการศูนย์หน้ามาทดแทนนะถูกโกงค่าตัวแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเอาก็ติดตามนะครับ ยังไงก็เป็นวิถีของฟุตบอล ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ดาร์วิน นูนเยสจะอยู่ในใจของพวกเราตลอดไป ขอให้โชคดีนะครับ มีสุขทุกคนนะครับ ยินดีที่ได้พบกันวันนี้ สวัสดีครับ